ไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมเนี่ยถึงมาทำงานที่เนี่ยเราอะดูซิว่าเด็กคนนี้จะทนอยู่กับเราได้ไหมเงินเดือน 6,000 เฮ้ย นี่แน่จะแย่งพี่เบิ้มกิน
อยากกินนะก็แตงกวา
อะ ที่ปากพี่เบิ้มกินไม่ได้
กิน
ระวังมือนะ รักกันจังเลยอะ
สวัสดีค่ะก็พบกับช่องฮานาซูกันนะคะวันนี้เราจะไปอาบน้ำให้เต่ากันนะคะเดี๋ยวไปรอดูกันนะ
เต่าอะไรเต่าชูคาต้าโอ้ย นี่นะคะเต่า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 มาแล้วค่ะ
ที่เรียกสั้นๆว่าพี่เบิ้มเหมือนกัน
อ้าว <laughs> พี่เบิ้มเหมือนกันเรียกสั้นๆว่าอะไรพี่เบิ้มเป็นเต่าอะไรคะลูก
แล้วค่ะคือเป็นเต่าตุ๊กตาค่ะพ่อแม่
แม่เลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย
เลี้ยงมา1 ปีแล้วค่ะยกไม่ไหวแล้วค่ะตอนเด็กๆนิดจิ้วเดียวเองค่ะตรงนี้
โตมากเลยเหรอแล้วตอนนี้ฮานานั่งบนเต่าได้อยู่ไหมคะลองสิคะลูก
สภาพน้องนะคะกำลังจะ พังกำแพงออกนอกบ้าน
ยกหน่อยได้ปะ
ไม่
ยกไม่ไหวเหรอ
ดอกอัญชันนะคะที่พี่เบิ้มกินมันประจำนะคะพี่เบิ้มโคตรชอบเลยค่ะนี่ กระจายออกไปหมดแล้วค่ะ
ใครทำกระจาย หนู
ป้อนกันนะคะ
เออ
เกี่ยวกัน
ระวังมือนะเอ้า <laughs> วางอย่างนั้นเลยเหรอนิ้วขาดได้ด้วยไปแกล้งพี่เบิ้มอีกแล้วอ่ะ ระวังถุงหน่อยค่ะนะเดี๋ยวน้องเขากินถุงเข้าไปมันมีนั่นเห็นไหมมันมีว่าโยนดีกว่าเทออกมาเลยดีกว่าค่ะ ดอกอัญชัน <laughs> มันมีจับน้ำหนักพี่เบิ้มไม่ไหวแล้ว เอาไม่อยู่ ตามนี่ พี่เบิ้มตูดเหม็น หายรวมดิ ดูดู ไม่หาย
ไม่ค่ะรองเท้าแม่เปื้อนเหมือนกันเลย
เฮ้ยพี่เบิ้มกินน้ำอันนี้ไม่ได้ ดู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 เขาทำ
ยุ่งกับพ่อ
เฮ้ยพี่เบิ้มทำอะไร
แม่หนูขอหน่อยหนูขอรองเท้าหน่อย
พี่เบิ้มอยู่นิ่งๆสิ อุ้ย น่ะอย่าให้สัตว์โอ๊ย ดูนะคะทุกคนพนักงานใหม่ <laughs> พนักงานอาบน้ำให้เต่าทำดีๆน้องทำดีๆเดี๋ยวไม่จ่ายเงินเดือนนะน้องดูแลลูกพี่เบิ้มเป็นไงเด็กใหม่พาเด็กใหม่มาฝึกงานลูกโอ้โห จ้างเดือนต้องแพงอาบน้ำให้เต่ายังลีลาอีกไปเลยพา <laughs> เร็วๆเร็วๆไม่ให้สบู่เข้าตาน้องก็พอเอานี่นะคะ เอาให้ขาวจั๊วะเลยนะเข้าใจไหมอีแจ๋วอีนางแจ๋วนางแจ๋วนางแจ๋วทำไมจับเต่าไม่อยู่เลยอะทำไมให้ปล่อยให้เต่าเดินอย่างเงี้ยแจ๋ว
จะได้ไม่ได้บังคับให้ทำ
โอ้ยเดี๋ยวสบู่เข้าตาเขาแจ๋วเอ้ยล้างหน้ากันไปแล้วแจ๋วเอ้ยไปแล้วแจ๋วตามไปแจ๋วอย่าหยุด
1 minute later.
เอาตามตามแจ๋วอย่าหยุดเดี๋ยวตัดเงินเดือนนะแจ๋ว เราอาบน้ำให้เขาเสร็จเดี๋ยวเราจัดบุฟเฟ่เขาหนักๆไปเลยโอ้ยหอมยังดมพี่เบิ้มไหมเหม็นเหมือนเดิม เหม็นเหมือนตูดหนูไหม พี่เบิ้มจะมากัดตูดหนูแล้ว ระวังโดนตาเขานะลูกเออเบาๆเออเบาๆตรงนั้นอ่ะดีมากโอ้โหฝึกดีมากเลยใครสอนมาวะเนี่ยอ้ายมันจะกินแปรงแล้ว สะอาดได้ยังคะ เดี๋ยวต้องหัน ล้างตูด
1 minute later.
โอ้ยขยันจังเลยอ่ะเด็กคนเนี้ยไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมเนี่ยถึงมาทำงานที่เนี่ยเราอ่ะโอ้ยพ่อแม่ไปไหนหมดอะเราอ่ะนายพี่เบิ้มจะเช่าให้เราอาบน้ำให้แล้วนะเอ้ยไปไหนอ่ะ เต็มเต็ม <laughs> ฝีมือพี่เบิ้มทุกคนดูพี่เบิ้มจัดการแล้วดูซิว่าเด็กคนนี้จะทนอยู่กับเราได้ไหมเงินเดือน 6,000 อาบน้ำให้เต่าอาบให้อาทิตย์ละ2 ครั้งเองโอ้โห เฮ้ยจะท้อไม่ได้นะเต่าตัวเดียวเองมาเร็วๆเต่าตามมาแล้วเนี่ยมันมาหาแล้วพอดีที่ฟาร์มมีเงินเลี้ยงแค่ตัวเดียว มาแล้วเร็วๆล้างตัวดิเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวเข้าตา ฮะพี่เบิ้ม
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6 I love you
ได้แล้วได้แล้ว ไปไกลๆมุมก่อน เดี๋ยวนะคะทุกคน
น้องพยา
นะคะ โอ้
นะคะดูสภาพเต่านะคะ
เอาไกลเดี๋ยวเอาไกลๆ นี่ไง มันจะอึเข้าห้องนั้นเนี่ยโอ้ยพี่เบิ้มจะ เข้าปากน้ำจะเข้าปากพี่เบิ้มแล้ว
แม่กำลังขัดความสะอาดขัด ให้น้องออกจากตัวน้องให้สะอาดสะอาดกันอยู่นะคะ น้องตดนะคะเมื่อกี้
ทุกคน เรามาพลิกกันแล้วนะ1 2 3เย้ พอแล้วพี่เบิ้มมา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเกือบตายแล้วครับ แล้วเช็ดตัวให้ด้วยนะครับ
ให้รางวัลพี่เบิ้มก่อนนะครับ
ผมเปียกไปหมดแล้วครับ
นี่ดู มันเป็นผักที่เรากินนี่แหละนี่มีแครอท
ดูสภาพหนูก่อน
สภาพเราเป็นยังไง อาบน้ำให้เต่าเสร็จเป็นไง ค่อยอาบน้ำทีเดียวไงเอ๊ะหมอมีซื้อแตงกวานี่ทุกคน พี่เบิ้มดิฉันชอบแตงกวาเดี๋ยวเรามาล้างกัน
คุณจะฆ่าผมใช่ไหม
ได้แล้วค่ะทุกคนไปกัน
คุณมันบังหน้าคุณอ่ะ มันบังลูกตาคุณอ่ะ
พี่เบิ้มเรารอแล้วพี่เบิ้มเราหิวมากแล้วเนี่ย ค่ะดูนะทุกคนถ้าเราเรียกมานะ
มันจะมาแง่มขาเรานะคะทุกคน
พี่เบิ้มมาเร็ว เขารู้ เบิ้มเขารู้มากค่ะทุกคน
มันต้องหักเป็นแท่งๆ
เดี๋ยวพี่เบิ้มมาแล้วพี่เบิ้มมาแล้วพี่เบิ้มมาแล้ว
แม่มาว่า
ทำไมทำกับน้องอย่างนี้แล้ว
บุฟเฟ่ยังไม่เสร็จเลย
ก็ไหนบุฟเฟ่ไงอ๋อเบิ้มรอแป๊บนึงเบิ้มรอแป๊บนึง
5 minutes later.
เฮ้ย นี่แน่จะแย่งพี่เบิ้มกิน
อยากกินนะก็แตงกวา
อะ ขี้ปากพี่เบิ้มกินไม่ได้
อยากกินอะไร
ระวังมือนะ นี่ดูสิ พี่เบิ้มเขาจะกินอันนี้ไหมอะน่ะ ระวัง เอาเลย โอ้โห อือหืออือหืออือหือ
บุฟเฟ่ อะกลัวกลัวโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ท่านี้มามีซื้อได้ไหมวะ
ไม่ได้
รักกันจังเลยอ่ะ โอ้โหเลอเสียงดังมาก แล้วลูบหัวน้องหน่อยสิ เขาอยากเลือกกินเอง
หนู
ระวังจานแตกลูก
จานแตกลูกหนูหนูเติมหนู เดี๋ยวจานแตกลูก ป้อนทีละอันดีกว่า
เอาดอกอัญชันหน่อยสิ
กองเชียร์ลีเดอร์
โอ้ชอบกินชอบกินดอกอัญชัน
กองเชียร์กองเชียร์
<laughs> จะกินมือไหม พอกัดทีนิ้วขาดเลยนุ้ยไม่เอาแล้วอิ่มแล้วเอ้ย มือ อาจจะมั่วๆบ้าๆบอๆบ้างนะคะ กับตากล้องคนนี้ค่ะไหนโชว์ตากล้องโชว์ คนนี้ค่ะตากล้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่าหมอมีกับฮานาจะถ่ายเฮ้ยเขาถ่ายแล้วโอ้ยทำไมยูริกมันเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อือนะคะทุกคนอันนี้คือฉี่แบบเขาเรียกว่าขับยูริกออกมามั้ง เอ๊ะใช่เหรอ พี่เบิ้มทำอะไรอ่ะ โอเคทุกคนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าฮานาตัวแสบจะพาไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เบิ้มเขาจะเก็บเรียบทุกอย่างเลยค่ะดูนะทุกคนดูเนี่ย โอเคบ๊ายบายฮานาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายค่ะเก็บบุฟเฟ่โยนให้บุฟเฟ่ไว้ให้น้องเลย